แพรเองก็เคยเป็นหนึ่งในคนที่คิดว่าทำไมเราถึงจะต้องวางแผนการเงินระยะยาวไปจนถึงตอนที่เราเกษียณด้วย คือ คือต้อง ต้องนำเรียนทั้งพี่ฝ้ายและคุณผู้ฟังตามตรงว่าเคยพูดขำๆกับเพื่อนเหมือนกันว่าจะมีชีวิตอยู่ถึงหรือเปล่า
ค่ะ
<laughs> นะคะอ่า
ใช่
ก็เลยคิดว่า
<chuckles>
เอ้ย ทำไมเราถึงแบบไม่หามาใช้ไปใช้ชีวิตให้มีความสุขดีกว่าอะไรแบบนี้ แต่คือบอกเลยต้องบอกคุณผู้ฟังเลยว่าเป็นความคิดที่ผิดอย่างมหันต์เลยนะคะ
ใช่
เพราะว่าอย่างที่บอกไปว่า
ใช่
เอ่อ ประเทศไทยเนี่ยก็เริ่มเหมือนอีกหลายๆประเทศที่เป็นเพื่อนบ้านเราก็คือเริ่มเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุ ตอนนี้ประเทศไทยอาจจะยังไม่ได้เข้าสู่สังคมผู้สูงอายุแบบสมบูรณ์อย่างเกาหลีใต้หรือว่า
ใช่
สูงสุดแบบญี่ปุ่น แต่อีกแค่ไม่กี่ปีพี่ฝ้ายแพรเชื่อว่าเราจะไปถึงจุดนั้นแน่นอน
ปุ่นอืม
และถึงตอนนั้นเนี่ยน่าจะต้องมีการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมหลายๆอย่าง โดยเฉพาะในวัยทำงาน เด็กเจนใหม่หลายๆคนนะคะพี่ฝ้ายเขาเริ่มมีการวางแผนการเงินไปไกลกว่ารุ่นเราแล้วด้วยซ้ำ หลายๆคนเนี่ยที่แพรเห็นน่ะน้องเขามีทั้งฝากออมทรัพย์
ใช่
ฝากประจำ
ค่ะ
กองทุน ซื้อสลาก
ค่ะ
รวมไปถึงการเล่นหุ้นด้วยนะคะนี่จริงๆแล้วเป็นเรื่องที่เราควรจะตระหนักให้ความสำคัญแล้วก็เริ่มตั้งคำถามกับตัวเองได้แล้วนะคะว่าเราจะมีการวางแผนการเงินตอนเกษียณได้อย่างไรบ้าง
ใช่
ทีนี้ถามพี่ฝ้ายบ้างดีกว่าว่าแล้วกับสถานการณ์ของสังคมผู้สูงอายุในปัจจุบันเนี่ยมันส่งผลกระทบอะไรต่อภาพรวมของประเทศบ้างไหม
ใช่
เพราะว่าแพรเชื่อว่ามีหลายๆท่านนึกภาพไม่ออกว่ากับอีแค่สังคมผู้สูงอายุแบบคนแก่มากขึ้นในประเทศเนี่ยมันจะส่งผลกระทบอะไรต่อภาพรวมของประเทศบ้างเดี๋ยวพี่ฝ้ายอธิบายให้ฟังค่ะ
ค่ะ ค่ะ อ่า เริ่มต้นอย่างแรกก็คืออย่างง่ายๆนะคะ น้องแพรสมมุติว่าเราเนี่ยไปวางแผนในการใช้ชีวิต อ่า ตอนเกษียณเนี่ยแบบว่าช้าจนเกินไป
อืม ค่ะ
คือเราจะสังเกตดูนะคะ จากข่าวที่มีในทุกๆวันเนี่ยต้องบอกว่า
อืม
ในเรื่องของปัญหาที่เกิดขึ้นกับวัยผู้สูงอายุเนี่ยมีค่อนข้างมาก
ค่ะ
หลายคนในช่วงเวลาทำงานเนี่ยอาจจะเป็นช่วงหวือหวาของชีวิตนะ อาจจะเป็นช่วงที่เขามีเงินเยอะมาก
ใช่ๆอืม
แต่ช่วงบั้นปลายของชีวิตเนี่ยกลับชีวิตกลับตาลปัตรแบบว่าจากที่เคยมีเงินมีทองมีสมบัติมีอะไรทุกอย่าง
อืม ค่ะ
พอถึงในส่วนของวัยผู้สูงอายุเอง
อืม
เขากลับไม่ได้มีการเตรียมตัวอะไรสักอย่างเลย และทำให้เขาเนี่ยมาประสบความลำบากในชีวิตในบั้นปลายของชีวิตก็คือวัยผู้สูงอายุที่เราไม่สามารถมีแรงไปทำงานได้แล้วเนี่ย
อืม
เรากลับมาเจอเจอปัญหาอย่างนี้เกิดขึ้น
อืม
หลายคนนะคะก็จะมีการแบบว่า
ค่ะ
อ่า ยากจน
อืม
ในช่วงของวัยสูงอายุเป็นต้นไปนอกจากจะไม่มีแรง
ค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นอืม
ใช่ ค่าใช้จ่ายก็เพิ่ม
ค่ะ
อ่า ถือว่าค่าใช้จ่ายเนี่ยเท่าเดิม
อืม
อาจจะเท่าเดิม หรือว่าอาจจะเพิ่มเล็กน้อย
อา
แต่ว่ารายได้ของเราเนี่ยไม่มี
อา ค่ะ อื
ใช่ เพราะเราต้องเอาเงินเก็บของเราเนี่ยออกมาใช้ใช่ไหม
ม ใช
เมื่อ่อายุเราเนี่ยใกล้เกษียณแล้วเนี่ย ค่าใช้จ่ายเราเนี่ยต้องเกิดขึ้นน่ะ
ค่ะ อืม
ค่าใช้จ่ายประจำต้องยังคงบอกนะคะ ตราบใดที่เรายังมีชีวิตอยู่ค่าใช้จ่ายเหล่านี้
ใช่ค่ะ ใช
ก็จะอ่ยู่ควบคู่กับเราไป
อืม
ฉะนั้นนะคะ เราจึงควรเริ่มต้นจากการจัดทำสรุปแผนสวัสดิการสุขภาพหลังเกษียณเพื่อตรวจสอบว่าชีวิตหลังเกษียณของเราเนี่ยจะไปในทิศทางไหนอ่าเรามีสวัสดิการด้านสุขภาพอะไรอยู่บ้าง
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
เออหรือบางคนอาจจะแบบว่าโอ้เรายังขาดไปนะเราอาจจะต้องมีการเตรียมความพร้อมแล้วก็จัดหาให้กับตนเองตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป
อืม ค่ะ
ทำให้แผนสวัสดิการการดูแลสุขภาพตลอดชีวิตของเราเนี่ยจะได้แบบว่ามันต่อเนื่องอะ
อืม
ต่อเนื่องไปนะอย่างบางคน
ต่อเนื่องแล้วก็ครอบคลุมด้วย อา
ใช่
ค่ะ
หลายๆคนก็บอกว่าในช่วงของการทำงานเนี่ยอายุถึงหกสิบปีบางคนได้รับสวัสดิการอย่างข้าราชการเองอาจจะมีในส่วนของการบำนาญใช่ไหม
อืมใช่ค่ะ
แต่ถ้าเป็นในส่วนของใช่ลูกจ้างประจำ
แรงงานนอกระบบ อา
ใช่แรงงานนอกระบบอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าแรงงานที่เขาเป็นพนักงานรัฐวิสาหกิจก็เช่นเดียวกันนะบางทีเขาก็บางบริษัทก็ไม่มีในส่วนของเงินเกษียณ
ค่ะ อืม อื
อาจจะได้มาเป็นเงินบำเหน็จเงินก้อนเพื่อที่จะให้เราเนี่ยดูแลสุขภาพแล้วก็ชีวิตของเราตลอดในช่วงบั้นปลายของชีวิต
ม ค่ะ อืม ค่ะ
เออถ้าสมมติว่าเราเนี่ยยังไม่ได้ทำอะไรไปยังไม่ได้มีการวางแผนอะไรก็ควรที่จะมีการโอนเงินอ่าหรือว่าเก็บเงินไว้ใช้ในการทำประกันสุขภาพให้ครอบคลุมถึงอายุขัยที่เราคาดการไว้แต่อย่างที่เราพูดกันเนี่ยเราบอกว่าตอนแรกเราไม่ได้คาดหวังว่าเราเนี่ยจะอายุอยู่ถึงเกษียณหรือเปล่า
ค่ะ อืม อืม ค่ะ ใช่ <chuckles> ใช่ค่ะ
แต่ว่าหากมันแบบว่าเกินความคาดหวังคือแบบว่าบางทีก็หกสิบก็ยังแข็งแรงอยู่นะคนสมัยนี้เนาะเจ็ดสิบก็ยังแข็งแรงอยู่แปดสิบก็ยังแข็งแรงอยู่บางทีเนี่ยมีอายุยืนไปถึงเก้าสิบหรือว่าหนึ่งร้อยปีกันเลยทีเดียวนะคะ
อืมใช่ใช่ค่ะ ค่ะ อืม อืม ใช
ซึ่งการลงทุนเนี่ยต้องบอกว่าต้องลงทุนให้มีมูลค่าเพียงพอสำหรับการใช้จ่ายรวมไปถึงเบี้ยประกันในอนาคตด้วยบางคนนะตอนนี้มีกำลังที่จะจ่าย
่ อืม ค่ะ
แต่พอถึงเวลาตอนนั้นมาเราไม่ได้วางแผนในการใช้เงินใช่ไหมใช่
จ่ายไม่ไหว อืม จ่ายไม่ไหว
ทำ จ่ายไม่ไหวก็อาจจะทำให้เราเนี่ยเบี้ยประกันเราอาจจะถูกตัดไปเนาะ
ค่ะ อืม
รวมไปถึงหน้าผลประโยชน์ที่เราอาจจะได้เนี่ยก็อาจจะหายไปด้วยนะคะเพราะว่าเราไม่ได้จ่ายในส่วนของเบี้ยประกันนั่นเองค่ะ
ค่ะ อืม
รวมไปถึงการสนับสนุนนะคะภาครัฐเองเขาก็มีการสนับสนุนให้บริษัทนั้นจ้างงานผู้สูงอายุก็อย่างที่พี่บอกแล้วว่าตอนนี้คนอายุหกสิบก็ดูดูเหมือนจะไม่แก่ยังสามารถ่มีศักยภาพในการทำงานได้อยู่นะคะ
อืม ใช่ใช่ค่ะ ค่ะ ใช ค่ะ
สำหรับประเทศไทยเรานั้นภาครัฐเองได้มีการเริ่มจัดตั้งศูนย์บริการจัดหางานให้กับผู้สูงอายุแล้วนะ
ค่ะ
เพื่อที่จะส่งเสริมให้ผู้สูงอายุเหล่านั้นมีงานทำและก็มีรายได้เพิ่มขึ้น
อืม ค่ะ
รวมไปถึงมีการเพิ่มทักษะและก็จัดหางานที่เหมาะสมกับแรงงานอีกด้วยค่ะก็จะช่วยให้ผู้สูงอายุเหล่านั้นนั้นมีความสามารถในการหารายได้และก็ยกระดับประสิทธิภาพของแรงงานในระยะยาวด้วยค่ะ
อืม อื
ซึ่งก็สามารถทำได้ทั้งการศึกษาทั้งในระบบและก็นอกระบบและก็ตลอดช่วงอายุขัยของคนเราเลยนะคะ
ม ค่ะ อืม
โดยส่วนมากก็มักจะได้รับความร่วมมือจากภาครัฐเองภาคเอกชน
ค่ะ
รวมไปถึงตอนนี้ประเทศไทยของเราก็มีโครงการฝึกอบรมแรงงานสูงอายุ เพื่อเพิ่มโอกาสในการประกอบอาชีพที่หลากหลายมากขึ้นค่ะ
ค่ะ
นอกจากนี้ก็ยังมีการคุ้มครองทางสังคม ให้ผู้สูงอายุนั้นสามารถพึ่งพาตนเองได้เช่นกัน โดยเราเองนะน้องแพรสามารถวางแผนได้ตั้งแต่เนิ่นๆ
ค่ะ ใช
โดยภาค่รัฐนั้นเขาก็มีส่วนสำคัญในการวางระบบโครงสร้างพื้นฐานให้เหมาะสมกับการดำรงชีวิตของผู้สูงอายุอยู่แล้วนะคะ
ค่ะ
รวมถึงมีการจัดสรรรายได้และก็รายจ่ายอย่างสมดุล โดยเฉพาะรายได้หลังวัยเกษียณผ่านการจัดตั้งกองทุนสำรองเลี้ยงชีพนั่นเองค่ะ
อืม จริงๆอ่ะที่พี่ฝ้ายพูดมาเนี่ยแพรมองว่าปัญหาโดยรวมนะคะก็คือคนไทยส่วนใหญ่เนี่ยก็ยังคงแก่ลงอ่ะอันนี้แน่นอนอยู่แล้วเป็นธรรมชาติ
ใช่
แต่มีเงินไม่เพียงพอในการเกษียณแล้วก็การใช้จ่ายในช่วงบั้นปลายชีวิตใช่ไหมแล้วก็
แก่ทุกปี ใช่ ใช่
เอ่อปัญหาแรงงานเนี่ยก็จะยิ่งหนักขึ้นเรื่อยๆด้วยลองนึกภาพดูว่าเวลาผ่านไปมีการเขามีการประเมินเอาไว้เลยนะคะว่าครอบครัวที่มีแต่ผู้สูงอายุจะยิ่งต้องประหยัดอย่างที่พี่ฝ้ายบอกไปเมื่อสักครู่เพราะว่าเพราะว่า รายจ่ายอาจจะเท่าเดิมหรืออาจจะมากกว่าเดิมขึ้นมาหน่อยนึงในเรื่องของสุขภาพผู้สูงอายุที่มันมาคู่กันอยู่แล้วแต่ว่ารายรับเนี่ย
ใช่ ใช่ใช่
น้อยกว่าเดิมอืมอันนี้ก็ก็เป็นอะไรที่เราควรจะต้องตระหนักถึงนะคะถึงเรื่องของสังคมผู้สูงอายุที่กำลังจะเกิดขึ้นเอ่อมากขึ้นกว่าเดิมในประเทศไทยในอนาคตอืมค่ะ
ใช่ ต้องบอกว่าการใช้จ่ายในช่วงบั้นปลายชีวิตนะคะนอกจากเศรษฐกิจเนี่ยจะไม่โตแล้วปัญหาแรงงานก็จะหนักขึ้นเรื่อยๆยิ่งอายุสูงขึ้นก็จะไม่มีใครจ้างงาน
อืม ค่ะ อืม ใช
รวมไปถึง่ทักษะฝีมือเราเองที่เราจะต้องสะสมไว้ตั้งแต่เรายังเป็นวัยทำงานน่ะ
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
นอกจากงานหลักอืมพี่มองว่าต้องมีในส่วนของงานเสริมหรือว่าทักษะอาชีพฝีมืออื่นๆที่สามารถทำได้หลังเกษียณนะคะ
อืม ค่ะ อืมค่ะโอ้โฮ
อืมเพราะว่าเวลาใช่เพราะว่าเมื่อเวลาผ่านไปเนี่ยก็จะมีการประเมินว่าครอบครัวผู้อ่าอันนี้ผู้สูงอายุเนี่ยก็ต้องประหยัดขึ้นอย่างที่น้องแพรบอกใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะใช่
นอกจากนั้นแล้วก็มีการอ่ากำหนดค่าใช้จ่ายเนี่ยว่าต้องต่ำกว่าปกตินะจากเดิมที่เราอาจจะสมมติว่าเดือนนี้เราอาจจะใช้จ่ายทั้งบ้านเนี่ยประมาณ
อืม
สามพัน บาท
ค่ะ
ค่ะก็อาจยิ่งเวลาวัยเกษียณเนาะยิ่งไม่ได้ไปทำงานค่าใช้จ่ายเนี่ยอาจจะต้องลดลงจากสามพันอาจจะต้องเหลือสองพันเหรอพันห้าเหรอหรือว่าทำให้เราได้ประหยัดได้มากที่สุดเพื่อที่เราจะสามารถมีเงินไว้ใช้ได้ยาวนานที่สุดนั่นเองแต่อย่างที่เราพูดกันซ้ำๆใช่
ใช่ ค่ะ อืม อืม แต่อย่าลืมแต่อย่าลืมอีกเรื่องหนึ่งพี่ฝ้ายที่แพรนึกขึ้นมาได้พอพูดถึงเรื่องของค่าใช้จ่ายเงินเฟ้อแล้วก็คืออัตราเงินที่เปลี่ยนไปต่อไปเนี่ยเงินสามพันบาทอาจจะซื้ออะไรได้น้อยกว่าในปัจจุบันนี้ก็เป็นได้มันจะมีปัญหาตรงนี้เข้ามาด้วย
ใช่
พี่แพรนึกขึ้นได้อืม
ใช่เพราะ เพราะยิ่งแบบว่ายิ่งสังคมอย่างนี้เนาะยิ่งพัฒนาไปไกลอะไรอย่างเงี้ยอย่างเปรียบเทียบจากราคาทองคำเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ ค่ะ <chuckles> ค่ะ
จากเมื่อก่อนที่แบบว่าหลักพันอะไรอย่างเงี้ยในอนาคตเราอาจจะได้ซื้อราคาทองคำราคาบาทละแสนบาทอะไรอย่างนี้ก็เป็นไปได้เนาะ
อา ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมขณะที่วัยทำงานของเราเนี่ยก็มีเท่าเดิมหรือลดลงรวมไปถึงในอนาคตเนี่ยคนที่อย่างเราเราเองเนี่ยคนที่ไม่มีครอบครัวหรือว่าคนที่
<chuckles> ค่ะ อืม
ยังไงน้องแพรคนที่แบบอาจจะมีครอบครัวนะแต่อาจจะไม่มีลูกเนี่ยก็อาจจะมีมากขึ้น
อืม ค่ะ ใช
ก็ทำให้เราเนี่ยก็ต้องดูแลวางแผนอย่างเงี้ยมากขึ้นอย่างเราเองอย่างใช้ชีวิตอย่างโสดอย่างแบบว่า
่ อืม ค่ะ <chuckles>
ถ้าเราโชคร้ายนะก็คือแบบว่าใช้ชีวิตสร้างความสุขให้เราในตอนนี้ใช่ไหมแต่ถ้าเราโชคร้ายคือยังไงอ่ะอายุยืนอ่ะเราก็ต้องมีการวางแผน
อืม ค่ะ ใช
เงินที่จะต้องใช้จ่ายในตลอดชีวิตที่มีอยู่เนี่ยก็ต้องใช้เงินมากขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นแล้ว
่ อืม ก็เนี่ยสาวๆหลายคนน่ะสาวๆหลายคนเขาวางแผนว่าแก่ตัวไปเขาจะไปอยู่บ้านพักคนชราพี่ฝ้ายเชื่อไหมว่าบ้านพักคนชราเนี่ยเป็นที่แย่งชิงกันของสาวๆสาวโสดแบบเราๆเลยนะมีหลายคนเนี่ยเขามีการวางแผนเลยว่าตอนแก่เขาจะไปอยู่บ้านพักคนชรา
ค่ะ ใช่
<chuckles> อ่า
ใช่น้องแพรบอกว่าดูจากราคาตอนนี้นะคะบ้านพักคนชราเองก็มีหลายเกรด
ค่ะ ใช่ค่ะ
หลายราคาแต่พอไปถึงว่าเราจะถึงวัยเกษียณน่ะพี่คิดว่า
ค่ะ ไม่ใช่ราคานี้แน่นอน
ราคาเหล่านั้นมันก็จะขึ้นไปใช่ไม่ได้ราคาเรทตามนี้นะคะคุณผู้ฟังนี่ขนาดตอนนี้ก็ถือว่าสูงแล้วนะ
ถูกต้อง ค่ะ แค่ตอนนี้ยังจะจ่ายกันไม่ไหวเลย
ยังไม่รู้ว่าจะมี
<chuckles>
ใช่ยังไม่รู้ว่าจะจ่ายไหวกันหรือเปล่าแต่พอถึงวัยเราถึงวัยเกษียณเนี่ยอีกยี่สิบสามสิบปีเนี่ยค่าใช้จ่ายมันก็อาจจะสูงขึ้นอย่างที่น้องแพรบอกเรื่องของภาวะเงินเฟ้อก็เป็นไปได้นะคะเพราะฉะนั้นแล้วอยากให้ทุกคนเนี่ยตระหนักว่าสังคมสูงวัยเนี่ยเป็นสังคมที่ไม่ไกลจากตัวเราเลยอยู่ใกล้ๆตัวเราเนี่ยแหละบางคนจะบอกว่าฉันยังวัยรุ่นอยู่ยังไม่ถึงสังคมสูงวัยแต่อย่างที่บอกนะคะถ้าเตรียมตัวช้าเกินไปเนี่ยเราก็อาจจะไม่ใช่ผู้สูงอายุที่มีศักยภาพก็ได้
ค่ะ ค่ะ อืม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  ค่ะ